ครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องยูทูบ บรรพต CHANNEL นะครับ มื้อนี้ผมมีงัวแม่ลูกผู้ครับ เป็นแม่ลูกผู้นะครับ มาเปิดแบ่งราคาให้พี่ให้น้องเดี๋ยวไปเลี้ยงกันครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ ค่อยๆ เลี้ยงไปครับ ค่อยๆ พัฒนาสายพันธุ์ไปครับ นี่ครับ เป็นแม่ลูกผู้นะครับ นี่ครับ ลูกเพิ่นหล่อๆ เลยครับ นี่ครับ หล่อๆ เลย เป็นแม่ลูกแรกนะครับ ครับ เป็นแม่ลูกแรก นี่ครับ สำหรับแม่เพิ่นครับ ถือว่าจ่ายลูกดีครับ งัวแม่นี่ นี่ครับ ถือว่าจ่ายลูกใช้ได้เลยครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ทางคอกเปิดราคาไว้ 18,000 บาทนะครับ ส่งฟรีอีก 200 กิโลเมตรนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทร 0643171914 นะครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องนำนะครับ ขอบคุณครับ